ทำไมมันเสียงเหมือน ไอ เกมผีไทยเลยวะ เสียงกระดิ่ง อะไรกันครับเนี่ย
そう、生きてる奴は無理なのか。時間がねえ。消える、消えちまう。あいつなら。
เซอร์ อะไรอะวิญญาณเข้าสิงเหรอ แสงไฟแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงครับณเมืองโตเกียวหรือเปล่า เออชื่อเกมก็บอกอยู่ว่าเป็นโตเกียว นี่น่าจะเป็นพระเอกแน่ๆ ดูจากหน้าปกแล้วนะ โทรศัพท์ใคร ตกใจทำไม แมงหวี่ตอมเฉยๆ
ちょっと大丈夫っすか？
เป็นไรเปล่า
動かない方がいいって。今救急車呼んでるから。
พวก อย่าขยับนะเว้ย อย่าโทรหานะ
大丈夫か？怪我してない？
ปอแตกตึงให้
なあ、全然電波来ねえんだけど。
พวกนี้จะเป็นคนดีครับ เฮ้ย แมงหวี่ตอมครึ่ง เชดเค
なんだよこれ。
เกิดอะไรขึ้นมาดิ
生きてやがったのか。
なんだよ。
おい、寝ぼけたガキ。この体よこせ。
なんだよこの声。
くそ、んな都合よくはいかねえか。
เสียงในหัวคือใครก็ไม่รู้ ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย เอา น้ำมันหมอกหรือควัน เช็ด พระเอกโดนไม่เป็นไร แต่คนอื่นโดน ร่างหาย น่าจะเป็นไอ้วิญญาณเมื่อกี้ที่เข้าไปสิงแน่ๆเลย
ど素人が。俺が中にいるんだ。このぐらいなんとか耐えろ。
โดนหมอกไม่เป็นไร
なんだ。
อะไรกันครับเนี่ย วิญญาณ
何か来る。
มีบางอย่างกำลังมา
喋んな。隠れろ。
ซ่อนตัวก่อนเร็ว
いいから今は言う通りにしろ。
ไปเร็ว ซ่อนตัวเร็ว ไม่เห็นหรอก ผีหลอกวะ เอาแล้วครับผมสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับและนี่คือเกม Ghostwire Tokyo นะครับผม เกมใหม่ล่าสุดไม่ใหม่มากหรอก ซื้อมาตั้งนานแล้วก็ไม่ได้เล่น อาจจะประมาณเดือนที่แล้วมั้ง ไม่แน่ใจ หรือต้นเดือนก็ได้ เฮ้ย นี่ไงตัวที่อยู่หน้าปกเกม Man in Maya Marsh Man เนี่ย Man เนี่ย
私が君たちを救おう。
อ๋อฮันเนีย ฮันเนีย ฮันเนียมาร์ช
私だけが君たちを救える。
ชื่ออะไรไม่รู้
君たちの魂は純化され、
ชายผู้ใส่หน้ากากละกัน
来るべき世界の礎となる。すでに器は整った。それは魂の住まうべき。
27570งวดนี้นะครับอย่าลืมซื้อ
さあ、集え。
เอ้าไอ้พวกที่ตายเมื่อกี้นี่หว่า
良き終わりは
กลายเป็นวิญญาณ
そこにある。
โดนหมอก ชิบหาย อยู่ในคิ้ว กลายเป็นวิญญาณพวกนี้เปล่า ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่ะ โอ้โหมีตัวใหญ่ด้วยตัวนั้นอะ <laughs> บอสหรือเปล่า
なんだよあれ。
นั่นมันอะไรกันครับเนี่ย
敵だ。あと。
ไม่รู้เหมือนกัน
あっ、
เฮ้ย
はあ、何言ってんだよ。そもそもあんた一体。
おい、抵抗するな。この体はもう俺のもんだ。お前はさっき死んだ。俺が出ていけばお前は終わる。
เราตายแล้วเหรอ
どうすれば。
お前に選択肢などない。俺に従え。
嫌だ。
ไม่มีทางเลือก
僕にはやらなきゃいけないことがある。
เสียงที่อยู่ในหัว
やらなきゃいけないこと知るかい。
กำลังบอกอะไรเรา มันจะช่วยเรา
うだうだ言うなら他を探せ。
หรือว่าจะอะไรก็ไม่รู้นะ
お前は終わりだ。
อย่างนี้ต้องดูไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่รู้เนื้อเรื่องเหมือนกันว่าเป็นยังไง
他誰もいないぞ。
こいつ。
悪霊だか死神だか知らないが、この体は僕のものだ。あんたの指示は受けない。
そうかよ。だったら力ずくで奪うまでだ。
เชื่อ แขนเป็นของมันละ
お前には消えてもらう。仕方ねえ。
บังคับแขนตัวเองไม่ได้
まずは付き合ってやる。だが忘れるな。お前の命を握ってるのは俺だ。あんまりダダをこねるようならお払い箱だからな。分かったら早く進め。
指図するな。
ใส่กระเป๋าเทรน beginning จุดเริ่มต้นนะครับ chapter ที่1มองรอบๆ โอ้โห
動きがぎこちないが。
โอ้โห เมาส์โคตรเร็วเลย เดี๋ยวขอปรับเมาส์ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ประมาณนี้ น่าจะโอเคนะ เมื่อกี้มันวืดๆไปอ่ะ เฮ้ย Slender Man
なんだよこれ。
อะไรกันครับเนี่ย อ้าว
切れない。俺の指示に従え。
เราวิ่งไปไหนไม่ได้โดนดักซะละ อย่างนี้ก็ต้องสู้ล่ะครับลูกพี่ครับ
指先に神経を集中させて
ไง นี่ attack
そのまま攻め続ける。相手の攻撃は守りを固めれば軽減できる。
เอา ปึ๊บ ทำไง
やるじゃねえ。このまま残りを片付けようぜ。
ก็มาดิครับ อ๋อ นี่กันจำไว้นะ
この力。
คือถ้าไม่ได้เล่น
俺がいなければ
หลายวันนี่คือแบบ
やられていたってことだ。
ไว้ลิ้นร่วนนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ได้หลายวันนี่คือลืมนะ
お前の用事を済ませようぜ。
<laughs> บอกเลย ภาพมันก็ชัดดีนะ เวลาหยุดนะ แต่พอเวลาวิ่งแบบมันเบลอๆนิดนึงนะครับ M ดูแมป แมปใหญ่ปะเนี่ย นี่คือที่ที่เราจะไปนะครับ ดูที่มือ
妹に会いに行く途中で事故ったのか？
ก็จะเร็วๆหน่อยนะครับ
僕の体を奪おうとしたやつに話す必要ないだろう。
それもそうだな。
あんたは何者なんだよ。
先にお前が話したら教えてやるよ。
27
それにしてもひどい景色だ。
เสียไหมอ๋อเสีย 26เป็นลูกกระสุน
どこまでだ。
เหมือนลูกกระสุนวิญญาณนะครับผมเราสามารถยิงลูกกระสุนวิญญาณได้ เหมือน
これが本当に渋谷なのか。
อันนี้อะไรวะ กดคลิกขวาเก็บ
何か入ってるのか。
食べ物がある。
ของได้ด้วยวะ
使えるものは使っておけ。こんな時だ。
จะรู้ได้ไงว่าอะไรเก็บได้ไม่เก็บได้ มันไม่ได้บอกให้เรา C โฮ อ๋อ กินเลือด เรากินของที่เราเก็บมาเมื่อกี้แน่ๆเลยใช่ไหมนี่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  ข้าวปั้น <laughs> เก็บได้เก็บได้ เราต้องหาเก็บเอง นี่คืออะไร Message of Life Today เป็นโทรศัพท์ อ๋ออันนี้เป็น Database ครับไฟล์ จะอ่านก็ได้นะเราจะไม่อ่าน ไม่ค่อยชอบอ่านเท่าไหร่ ผมจะเน้น gameplay อย่างเดียว หมายถึงเน้น gameplay นะ ไม่ใช่ว่าเนื้อเรื่องจะไม่เสพนะครับผม ไปกด shift วิ่ง เมื่อกี้มีถุงอะไรด้วยบน รถแท็กซี่
ここだ。
ข้างในนี้กันเหรอ ใช่แล้ว
なんだこれ。
向こうの世界の物体がこちらに干渉している。
เรามีพลัง ยิงวิญญาณ
物は試しだ。
สามารถยิงได้
触れてみろ。
ก็สะสมไปเรื่อยๆ กด Q stick yeah
お前でも力は得られる。
คลิกขวาเปิด เอ๊
妹ってのは病院だ。
อยู่ที่ไหนกันครับนี่
ああ。
それはタイミングが悪いな。
ชิช
病室は4階だったな。
แม็กละ กด Q attack กด Q เพิ่มมาแหละ ค่าเบสเพิ่มขึ้นมา ไปครับ จะไป อ๋อเราจะยิงเอาก็ได้ นี่เมสเซจ โอ้ แข็งหน้าดูเลยแข็งโป๊ก <laughs> นี่น่าจะเป็นตัวประกอบ แข็งขนาดนี้ แสดงไม่ค่อย เนียบสักเท่าไหร่ Cutscene อ้าวหวัดดีทำอะไรกันน่ะ ลูกบิดคิ้ว ที่มันมีวิญญาณข้างใน พวกนี้น่าจะเป็นลูกน้องไอตัวใส่หน้ากากแมน
何してるんだ。
ああやって体を失った魂を集めてるんだよ。
何のために？
あの世に連れ去るか、そのまま自分たちの餌食にするか。どちらにしてもあの魂は救われない。
So we are saving now.
止めな きゃ。
待て、あいつらはまだこっちの存在に気づいてない。
ย่องเว้ย
見つからないようしゃがみながら背後へ近づけ。
<laughs> stealth ได้เหรอ เฮ้ยน่าจะ stealth ได้ ทำให้ย่องแบบนี้ สวย stealth ได้วะ
それでいい。
<laughs>
恐れずにやることが重要だ。
เอ้ย เลเวล2แล้วจ้า ผมยังไม่รู้นะมันอัพอะไรนะครับ
お前も力の使い方が分かってきた んだな。
skill point บวก 10 skill point บวก10 skill upgrade เอาทำไม่ได้เหรอ กด shift ยังไง continue upgrade ก็คือ skill อันนี้คือแบบ กดค้าง คลิกซ้ายค้าง E
よし、
ลากยาวๆ
いいぞ。
10 skill point 10หมดแล้วจ้า อัปเกรดเรียบร้อย
こういうところはまれびとが多い。気をつけろ。
まれびと？
さっきから相手をしている化け物を俺たちはそう呼んでいる。
นี่เป็นโทรศัพท์เราสามารถอ่านได้นะมันจะเป็นเนื้อเรื่อง Database File เอา อะไรกันครับเนี่ย ไอผีญี่ปุ่นเมื่อกี้ผีใส่ เสื้อนี่มันไปไหนวะคอขาดเมื่อกี้นะ เข้าไปได้ไหม ไม่ได้ เบาๆนะค่อยๆนะ ค่อนข้างที่จะมืดนะครับ Ray Tracing
今度はチャージショットを試してみるぞ。
กดค้าง ยึบปาบ
一気に引き抜いてやれ。
กดขวา เชคเคโคตรเท่
今のは奴らの心臓みたいなものだ。引っこ抜けばひとたまりもないさ。
กด M New Entry ค่อยๆไปนะฮะ ให้มันสอนก่อน อันนี้เก็บ ข้าวปั้นปะข้าวปั้นบวก1เอาไว้แดก เอาเมื่อกี้เราก็เก็บไป1แล้วไม่ใช่เหรอ มันหายไปไหนวะ ทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้ เราอยู่ชั้น 2
いるぞ。気を抜くな。
เอ๊ะอันแน่
エーテル結晶体で補給をしておけよ。
อย่างนี้ต้องสเตล ใจเย็นใจเย็น หยิบครับรอมันหันหน้ามากัน หันหลังละ เดี๋ยวเสร็จพี่เดี๋ยวเสร็จพี่ พี่กำลังมาไอ้หนู ได้ยินไหม ไม่ได้ยินสวย <laughs> ตอกดาก ก้มตูดเหรอ มานี่เลย สวย ยินไหมไม่ได้ยินหรอก ค่อยๆเราจะเลือกสเตลก็ได้หรือว่าจะ จัดการมันก็ได้ ไม่เห็นนะใช่ไหม หัวก็ไม่มี สวย เอ้า สวย หมดยังหมดยังหมดยัง เชี่ยเมื่อกี้มันสอนอะไรวะเมื่อกี้กดค้างเหรอ ลืมเลย เหี้ย โอ้โหสเตลได้แป๊บเดียว
嫌な気配がする。なんだ？
มีอีกเปล่า มีเปล่ามีเปล่า มี กระโดดไปไม่ได้ <laughs> ถ้าเคาน์เตอร์นี่ไปได้แล้วนะเนี่ย ตรงนี้ เปิดได้เว้ย ออฟฟิศ ที่จะเข้ามาเอานี่เอานี่ นะ ขนม กินได้ทีละอันเหรอ แล้วกดกินกดอะไรวะลืม งานงอกแล้วเวลาเฮ้ย
気をつけろ。
เหี้ย โอ้ my god อ้อมอ้อมอย่างนี้ต้องอ้อม ใครเปล่า ทำไมมันน่ากลัววะ ผมก็นึกว่ามันจะไม่น่ากลัวนะเกมนี้ ใช่ เฮ้ย ใครอะใครอะใครอะ ไม่สนใจ เปิดประตู ตรงกลางบล็อก กดอันนี้บล็อก บล็อกไว้ก่อนแหละไม่รู้แหละ เฮ้ยชิบหายแล้ว
警戒しろ。
เฮ้ย
ここはまともな状態じゃないぞ。
ชาร์ปไดเรก ใครอยู่หรือเปล่า ฮัลโหล เย้ย ตามไปตามไป อะไรอะ อาชีพเชนโน้ต พยาบาล เปิดไม่ได้ เอาสวัสดี ยังไง <laughs> เอาซึ่งหน้าเหรอครับ ก็มาเถอะครับ
落ち着け。
มาลิ
目に見えることを全て信じるな。
ใจเย็น ภาพหลอนหรือเปล่า เปิดไม่ได้ จะมีห้องที่เปิดได้ คัตซีน 417 นึกว่า704
素晴らしい。生きながらにしてあちら側と接続されている。まさに理想的な観測者だ。これで
คนป่วย
計画は完全となる。
อย่าแตะต้องเธอนะ
誰だ？
นายเป็นใครล่ะ
人間？
มนุษย์อย่างนั้นเหรอ
もう一人。お前は。
อ้าว
ふん。
คนนี้มันเสียงเราไหม
愚かな。魂を解放してやったというのに、まだ肉体などにしがみついているのか。
今度こそは逃がさねえ。
意志の力か。興味深い。だが、お前は後回しだ。
マリに触れるなと言っている。
อย่าแตะต้องกูหวง
お前の。案ずるな。私なら彼女を救ってやれる。
เฮ้ย เชดเค ลูกน้องมาดีว่ะ โดนจับตัว แล้วเพื่อนเราอีกคนนึงอะไปไหนเมื่อกี้ เสียบ โอ้โห โคตรโหด แทงด้วยมือเปล่า เชดเคโคตรเท่เลย พระเอกไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ว่ะ
マリー。
มารีโดนจับตัวไป เอาร่างเธอไปแล้ว
ここは。
เอาจริงไม่อยากเป็นพระเอกเลยเนี่ยไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ฉันตายแล้วเลยนี่
ああ、何もしなければな。現世の時間で3秒、呼吸1回分で終わりだ。
嫌だ、まだ死ねない。
一つだけ方法がある。
ตายตอนนี้ไม่ได้ มีเรื่องยังค้างคาใจ
体を戻せ。妹は助けてやる。
あんたを信じろってのか。
無理にとは言わん。このままお前は死に、妹はあいつに蹂躙される。
น้องสาว
それだけだ。
จับน้องสาวเราไปทำไมวะ
僕は消えるのか。
さあな。祈れ。
妹はマリー。僕は伊月明人だ。
<laughs> 今さら自己紹介かよ。まあいい。KK だ。名前は捨てた。
เรียกว่า KK แล้วกัน
KK。マリを
ช่วยมารีด่วนเลย
頼む。
ได้โปรดเถิด ผสมผสานร่างกาย ลองอย่างเจ็บปวด แล้วข้าก็ฟื้นขึ้นมา มีพระดีป่ะเฮ้ย
病室。
โรงพยาบาลกันเหรอ ใช่แล้วระบุขึ้นมาลงโรงพยาบาลไงครับ อยากรู้ในกระเป๋ามีอะไรปะ มันอาจจะควักมาตอนพีคๆก็ได้อาจจะเป็นปืนปราบวิญญาณอะไรอย่างงี้
マリー。
ไม่ทันแล้วครับลูกพี่มาลีโดนจับตัวไปแล้ว cutscene อีกทีหนึ่ง cutscene ใน cutscene อ้าว น้องสาว
俺には戸締まりしろってうるさいくせに。これだよ。マリー。
เอ้า มารีโดนไฟครอบ แต่ก็ยังไม่ตายนะ เพราะว่าเข้าโรงพยาบาล
ここは。
โกโกวาที่หนูอยากได้
おい、しっかりしてくれよ。
僕は消えなかったのか。
神様に感謝するんだな。ちった見られる顔になったじゃねえか。
黙れ。
で、体はもらっていいんだよな。
約束はしていない。現に僕はここにいる。
I'm still here.
おい、裏切んなよ。
裏切ってない。
まあいい。居心地はだいぶ良くなったぜ。
ดึง เอาละ
妹を連れて行ったやつの居場所を知った。
เราจะออกไปจากโรงพยาบาลที่นี่
あいつは目的のために大掛かりな儀式をやるはずだ。
ชั้นหนึ่ง กดไป
じゃあ
ไม่มีผีเข้ามาในลิฟต์นะ
そこに行けば。
ああ、今みたいに返り討ちだ。焦るなよ。今度は俺の行きたい場所に行ってもらうぞ。
ไปทางนี้สินะ เปิดประตู กด E หรือกดอะไรวะ ผู้ดู กระเป๋าผู้หญิง โดนสาปหายไปหมดเลยครับ เหลือแต่นี่วิญญาณก็น่าจะ โดนใส่ลูกบาศก์คิ้วไปแล้วมั้ง เปิดประตูมันจะเป็นข้ามฉากนะครับ ทำดี